เรือนเครื่องผูกของภาคเหนือเป็นเรือนขนาดเล็กในพื้นที่ชนบทหรือหมู่บ้าน ก่อสร้างง่ายราคาถูก ส่วนหลังคาจะมุงด้วยใบตองตึงแห้งหรือหญ้าแฝก คานและเสาใช้ไม้เนื้อแข็ง ฝาบ้านใช้ไม้ไผ่มาสานกัน พื้นเรือนเรียกว่าฟาก ใช้ไม้ไผ่ผ่าเป็นซี่แล้วแผ่ออกแทนแผ่นไม้ ไม้ไผ่นำมาทำเป็นตอกและหวาย เพื่อเป็นตัวยึดและผูกมัดส่วนต่างๆของบ้านเข้าด้วยกัน จึงเรียกว่าเรือนเครื่องผูก พื้นเรือนยกสูงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เรือนเครื่องผูกมักสร้างขึ้นกลางทุ่งนาเพื่อไว้ใช้เฝ้าทุ่งนา หรือเป็นเรือนสำหรับคู่แต่งงานใหม่ที่เริ่มสร้างครอบครัว เป็นเรือนชั่วคราวอยู่ได้ 2-3 ปี ก่อนเก็บเงินและสะสมไม้สำหรับขยายเรือนต่อไป กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย